เกิดกับตายได้ กับข้า ขอกันมา แต่ลูกก่อนหนึ่ง โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อ เมืองว่าตายนั่นบ่พอแม่น่าได้กะบ่มี นี่ละน้อเพิ่นจังว่าสิเป็นนายหรือเป็นเจ้า หรือเป็นสงฆ์น้องโอ้สงคาเดน้อ เป็นชาวไร่เหลือชาวนากรรมกรโพตำต้อยกะหามุมดอกปิงมอด แดง โอ้ยแม่เสียเอ้ยเป็นบาตายไปแล้วตายตายนี่บ่ได้ตายเล่นเล่นเล่นพวกดังลักพันหนัง น้อแม่น้อ หนึ่ง แม่เอ้ยแม่ แนวหมู่นั้นใส่หยังก็แสดงกันแต่งเองให้เป็นเรื่อง หนึ่ง บาดว่าคุณแม่สีแก้วสุรีนี่แล้ว ตาย จนเมื่อ ตายจนเสียง เหลืออยู่ เพียง แต่จากเขาแล้วน้อแม่น้อง โอ้ยน้อแม่ตายจากลูกตายจากเต้าจากของเขาที่แต่งมา แม่จีเอ้ยนับตั้งแต่มือนี้แม่จะได้จากนี้โลดก็คือตั้งแต่ตอนเจ้าไปข้างนะ บ่มีมือสิกลับ มา บ่มีมือสิปืนตื่น แม่เอ้ยแม่บาดบาดให้เอินตื่นเพิ่นไปหาเที่ยวข้า ยังสิได้ดอกไว้มา แม่เสียเอ้ย คันนี้แม่ไปให้ ยังสิได้กลับมา คันนี้แม่เฮาไป นา ยังสิได้กลับบ้าน นะเกินมาทรมานล้น นะแนวว่าแม่ตายทั้งคนมามีมือสิกลับตาวน้อยจำเปีย สมจิตเอ้ย เน่ง โอ้ยน้อแม่พวกลูกชายลูกสาวมา กันนั่งลัดตอนดอกคอยท่าแม่จีมา แม่เอ้ยแม่มือนี้นับตั้งแต่มือนี้ แม่ต้องไปวัง วัง มาเหลียวหลังขึ้นมาสั่งอีกแล้ว แม่เอ๋ยแม่ขันบ่เอิญสังไก่โอดเพราะเอิญดอกสังไก่ นี่ละเนาะเปิ้นตั้งวาดปล่อยแต่ลูกน้อยนี่ละไว้ ลูกสาว ลูกสาย ตลอดทั้งคุณพ่อวันนี้ละไว้ ให้ให้หำละกำอกเด้นอ โอ้ยน้อแม่นับจากนี้ไป โลกของแม่ ก็เสียความสุขบ่ มีเลย แม่นว่าตายไปนี่ ตกกลางเกินโลกที่พันเห็นหน้า กลางเว้นมา โลกสิเบิ่งตั้งแต่โลกที่แม่เอ้ย ยามคิดฮอดหลายหลายโลกผู้ใหญ่สิยกจูบข้างขวา โลกผู้กลางโลกผู้น้อยสิยกจูบข้างซ้ายบ่ายแล้วบ่อยากวาง แม่จีเอ้ยแม่นี่พอควร แก้วสุรีกับลูกลูกหลานหลานจิตน้ำแม่เสียหลายจังได้สร้างโอเตกวนกุศลอาน้อแม่น้อง ไว้ดอกวิญญาณ แม่มารับกะส่วนบุญน้ำด้วย แม่จีเอ้ยแม่นแม่ทรมานไหม เน่าแล้วได้น้อ กะแล้วอยากน้อแม่น้อม นิ่ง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 โอ้ยน้อแม่อยู่หน้าโลกหรือปากฝ่ายโตเจ้าดอกรับฟัง แม่ จี เอ้ย แม่นว่าวิญญาณแม่กันไม่มาฮอดนี่ แม่นสิมาทางกำนะทางใดน้อ กะตามสร้าง ว่ามาเด้อ แม่เอ้ยมาบ่เห็นลูกล่างลูกสาวเจ้าลูกสาวเจ้ากะบ่ถือ แม่นว่าไหนแม่ นี่เป็นมือแม่นมาใช้ แนวใดใดลูกกะจำมาควบกันแต่งมารอทาง ว่ามา เด้ ว่ามา เด้ วิญญาณแม่สีแก้วสุริย ว่ามาเดิน จังว่ามามาทอน มาหอดหาดหน้าร้อนแม่จะได้นั่งจม แม่ เอ้ยมาหอดตอนหัวหน้ามาหอดป่าปาแต่อย่าแวะเล่นดอกนังเสือ แม่เสียอย่ามาเศร้าอย่าทั้งเกยบ่ได้นาดหน้าดอนเด้อแม่เด้อ อาแม่หลงหนทางให้รับฟังเสียงนี้ มาได้ดีอย่าเคียงแข็ง แม่ แม่สี สางลูกสาวลูกเขยลูกชายลูกสะใภ้ เหลือลูกหลานคนใด ญาติพี่น้องคนใดบ่เถิกบ่ตองให้แม่สีนั้นลืมสา อีแม่เอ้ย โอ้ยน้อแม่สิสิแล้วแล้วมา ให้แม่ลูกกะทายให้แม่ไอ้กะโทษให้โตเจ้าอย่าใส่กำว่ามาเด้อ มาเด้อ
วัดมันไปน่าจับผีน่าจัดที่
ว่ามาเด้ออีแม่เอ้ยในแม่นี่ญาติพี่น้องของเจ้าความกำลังเสียวพายมาของแขนผูกคอ ผูกกับผูกตั้งแต่ปลายดอกอีแม่ ตาเลยตนเจ้าน้องเพิ่นนั้นผูกแต่ปลาย เงินนั่นกะบ่อย มาหอดบ่น้ออีแม่เนี่ยสิบ่ของตั้งแต่ปลายบ่น้อ ลมไม่ลบกบขันโยใจเนาะ เออหน่อยไหลกับเพียตนสัตว์อีแม่นะยันเล่าบ่ได้มา อันมุซุ่มหลวงพ่อเนี่ยบ่เป็นหยังเราเหลือตนสัตว์อีแม่สิ โอ้ยน้อแม่กันจะมาหอดแล้วแม่กะยาได้ยานอย่าเดินผ่านมาทางไหน อย่าไปมัวเมาละกะโยตามใส่หัว อย่าไปมัวเมาเล่นน้ำตาเว้นมันสิคามมาฟังเทศฟังธรรมน้ำพวกโลกและเต้ากันกวางเจ้าอย่าโยดน ในตอนนี้กันแม่มาหอดน้ำให้แม่ไตกว่ามาเด้อแม่เด้อกันจะมาทางให้อย่าไปสนป่าหญ้าค้างกันจะมาทางหน้าอย่าไปสนนกป่าเขา แม่ สี โอ้ ยกันจะมาถึงแล้ว อยากกินอีก ลูก โอ้ยลูกเคยเจ้าสมาดีเถอะแม่มีผู้เดียวนี่แหละมีเงินมาให้เจ้าร้อยหนึ่ง ผู้อื่นก็พ่อปานนั่นละแม่เอ้ย จังคอยนำมาถามเอาเด้อมาแรงเด้อ ที่ให้กูบ่ให้ไว้ฉันเด้อ โอ้ยน้อแม่จังมาได้แม่นี่ โลกและเต้าได้แจกตรงกุศลหา มีเงินตาสินทรัพย์กันมากมายกันหลายลอย แม่เอ้ยแม่บ่ว่าหลายเหลือน้อย บ่ว่าหลายเหลือน้อย แนวใดน้อลูกกะแตง มีปัจจัยกระดาษแบงมาให้ดอกแตงบุญนะ นาพัดเลียนโยเพก็เป็นห่วงกะนิ่งหา โลกสาวมาลองรับกันแต่งบุญกันนนใน มาไว้ไว้อย่ารอดซาให้แม่กลับขึ้นมา กินข้าวกินปลาน้ำลูกของแม่ก่อนเด้อ แม่เด้อ จังคอยผักจังคอยนอนสมผลบุญที่ลูกสร้าง ที่พ่อควรได้ สร้าง เมื่อเหินมาเพิ่นจีเคลื่อนศพเจ้าออกจากที่ไปเผาไม่ดอกโยเมม เมื่อกันเด้อตาเด้อแม่เด้อญาติพี่น้องก็ได้ เบิ่งที่ไปเมมนั้นเสียงควรอยู่มอม นั่นละเด้อเพิ่นบอกว่าที่ทรงดวงวิญญาณแม่สี แก้วสวีขึ้นจัน ป้าให้หายหน้าจากหมู่เฮา แม่เอ้ยแม่ในแม่นี่เนื้อใดดีเพิ่นกะเว้าเนื้อใดดีเพิ่นกะว่า กันแม่มาหอดแล้วอยากกินข้าวกินปลาโลกผู้ใหญ่โลกผู้น้อยเสียหายดอกแดงน้ำแม่นี่ไปโปรแกนกะโปกแล้วเนื้อใดดีก็ได้ว่าสิเตรียมพรในแม่สี เบิ่งกัน ให้เล่าขึ้นอยู่สันป่าไปเห็นหน้าพ่อภาษีสาธุเด้อแม่สีเด้อกันแม่ดวงวิญญาณของแม่ตกทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์เด้อแม่เด้อ กันแม่แม่ถึงโศกกายโศกยิ่งยิ่งจะสมดังใจปองให้ได้ไปมั่งแม่ โอ้ยสู่สวรรค์บนฟ้าเทวดามาล้อมกันเป็นแถวทันทีบุญแม่มีน้อมากล้นกันไปนาสู่สวรรค์ศาสนาไปนาปฏิอ่านน้องมาปลดกันแม่ตอดเจ้าบ่มีแม่กามาเป็นเมียของพ่อขวัญมาเป็นแม่ของลูกเต้าดังเขา แน่เด้ เจ้า แน่ เอง แล้วลันนาเตียแม่เอง โอ้ยน้อยน้อ เอาแล้วบัดนี้บ้านสิโมลงใบสิไหวพรในอีพอขวัญเบิ่งกันนะตลอดโลกและเท่ากันของเจ้ากูคนสาธุเด้อพระขวัญเด้อบนเมื่อนี้ไก่ซาตึง ตึง บนมือในเขาซาปง ปงป้ากระเดียงในเมืองไทยได้ยินจังดังไก่กระทรงเสียงถึงฟ้าให้พระลาน้ำโยกุศลโสน้ำทรงสมประสงค์ตกกำกันดีได้ดอกดังไม้ ปากขวัญเอ้ยย่ำมาเจ้านอนความจะพันพ่อเปีพายกันยี่พ่อนอนง่ายจะพันละพ่อเปีเป่าตื่นมือ เศร้ากระเป๋าเจ้ารวนแต่ง โอ้ แล้วบัดนี้พ่อเอ้ยลูกหลานพ่อก็คือกันนะมาทำการค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายไก่เป็ดดังไก่ย่างสตางนั่นในลัง ขายขนมข้าวต้มผัดตีแตงโมสิงคโปร์ขนมพวงตัวดินเลือไอ้จะไก่ต้องขายซอยหน้าเลือกาเสือไม่เงินเลย เล่นก็ต้องเจ้าจะนั่งเต็มให้ได้เป็นคือเบ้าปะปอนใช้ที่เบ้ามาเป็นพยานได้เทวดา ญาติพี่น้องโกศลโกโยนี่ไอ้บนมีล้นฟ้ากันไปน้ำ องจาเลน โอ้ย ไปนา องจาเลนโอ้ โอ้ย